สงครามจักรพรรดิทะยานสวรรค์ ตอนที่ 41 ลี่ฉีฉี บริเวณมุมหนึ่งของลานฝึกซ้อมสาวกชั้นนอก ร่างกายของต้วนหลิงเทียนวูบไหวไปมาราวกับอสรพิษ การเคลื่อนที่ดูเหมือนจะช้า แต่ทว่าเสียงแหวกสายลมที่เกิดขึ้นบ่งบอกให้รู้ว่ามันรวดเร็วถึงเพียงไหน ข้าคงมีความสำเร็จในขั้นตอนเริ่มต้นอย่างเร็วก็อีก10 วัน อย่างช้าก็คงอีกประมาณครึ่งเดือน ร่างกายของหลิงเทียนวูบไหวไปมาอีกรอบ ก่อนที่เขาจะหยุดลงพร้อมฉีกยิ้มบางๆที่มุมปาก จากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด หลิงเทียนรู้ว่า วิชาอสรพิษเคลื่อนกายของเขาอยู่ในระดับขั้นตอนพื้นฐานปลายๆแล้ว เกือบจะถึงขั้นตอนเริ่มต้นอยู่แล้ว เมื่อวิชาวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกายของเขาเข้าสู่ขั้นตอนความสำเร็จเริ่มต้น ความเร็วของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ยิ่งกว่านั้น การบิดตัวในแง่มุมต่างๆ ยังทำได้คล่องแคล่วกว่าเดิมอีกด้วย วิชาท่าล่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกาย นับว่าเป็นวิชาห้วงมหันต์ขั้นสูง แม้จะสำเร็จเพียงขั้นตอนเริ่มต้น มันก็เทียบได้กับขั้นตอนของผู้เชี่ยวชาญในวิชาท่าล่างระดับห้วงมหันต์ขั้นกลางแล้ว หากเทียบกับระดับห้วงมหันต์ขั้นต่ำ ก็เปรียบเหมือนผู้ที่อยู่ในขั้นตอนแก่นแท้ ต้วนหลิงเทียนหยุดการฝึกฝนเพราะเริ่มมืดค่ำแล้ว ถึงแม้จะฝึกฝนต่อคืนนี้ก็คงไม่ได้อะไรเพิ่มเติม เขาต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจสิ่งที่ได้ฝึกมาในวันนี้ เขาเตรียมพร้อมที่จะดูดซับโอสถน้ำบ่มเพาะร่างกาย7กระบวน และเม็ดยาเพลิงอัศนี เพื่อให้ตัดผ่านไปยังระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่9โดยเร็วที่สุด จากข่าวคราวที่เขาสืบมา เหลือเวลาอีกประมาณ2 เดือน การประลองของสาวกชั้นนอกก็จะเริ่มต้นขึ้น หากเขาต้องการเป็นสาวกชั้นใน เขาต้องมีความแข็งแกร่งและแสดงพลังให้ตระกูลหลักเห็น ว่าเขามีค่าพอที่จะกลายเป็นสาวกชั้นใน มุมหนึ่งของสนามฝึกซ้อมสาวกชั้นนอกที่หลิงเทียนเลือกมาฝึกฝนอยู่นั้น อยู่ในบริเวณลับตาคนและไม่ค่อยมีคนสัญจรมาสักเท่าไหร่ ในระหว่างที่เขากำลังเดินทางกลับที่พัก เมื่อเขาตัดมายังสนามฝึกซ้อมบริเวณตรงกลาง เขาก็พบเหล่าสาวกมุงดูอะไรบางอย่างกันหนาแน่น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น หลิงเทียนเลยเดินเข้าไปดู ท่ามกลางฝูงชนปรากฏร่างสตรีงดงามกำลังยืนถือกระบี่ อยู่บริเวณต้นไม้ใหญ่ นางหลับตารวบรวมสมาธิ มือกระชับกระบี่เอาไว้แน่น นางอายุราวๆ17 ปี ใบหน้าสวยงาม ความงามของนางเปล่งประกายแข่งขันกับจันทราอย่างสูสี ตั้งแต่ที่หลิงเทียนมาถึงโลกนี้ สตรีที่งดงามขนาดนี้ที่เขาเคยพบเห็นก็มีแค่3คนเท่านั้น มารดาของเขา เคอเอ๋อ และก็นาง ถึงแม้ว่านางจะด้อยกว่าคนใกล้ตัวมันอยู่นิดหน่อย แต่ก็นับว่ายังงดงามมากอยู่ดี ผมของนางสยายพลิ้วสลวยสวยสง่างาม นางขยับตัววูบไหวพุ่งไปยังทิศทางหนึ่งใต้ต้นไม้ กระบี่ของนางวาดไปวาดมาบังเกิดเส้นแสงลากผ่านไปในอากาศราว 3-4 เส้น เหนือศีรษะของนางมีเงาร่างแมมมอธโบราณหนึ่งตัว ฟึบ เสียงสะบัดกระบี่ดังขึ้น ในที่สุดกระบี่ของนางก็หยุดนิ่งลง ใบไม้ทั้ง3ใบที่ร่วงลงมาจากลำต้น ถูกนางผ่าออกมาเป็น2ส่วนทั้ง3ใบ เมื่อหญิงสาวตวัดกระบี่เสร็จสิ้น เหงื่อของนางก็เริ่มไหลออกมา แปะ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  ทันใดนั้น เสียงเชียร์และเสียงปรบมือก็ดังกังวานไปทั่วสนามฝึกซ้อม สุดยอดไปเลย นี่หรือคือฝีมือสามอันดับแรกของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เพลงกระบี่ไร้เงาของนางสามารถฟาดฟันใบไม้ให้เป็นสองส่วนอย่างง่ายดาย แม้ในขณะที่อยู่กลางอากาศ อีกทั้งนางยังทำได้ถึง3ใบ หากข้าพบกับนางเกรงว่าลำคอของข้าคงขาดสะบั้นไม่ต่างอะไรกับใบไม้พวกนี้ ใช่แล้ว อีกทั้งใบไม้ยังไม่ได้อยู่ใกล้ตัวด้วยนะ นางตวัดกระบี่ได้รวดเร็วมาก ในบรรดาสาวกสายนอก คงไม่มีใครมีวิชากระบี่เหนือล้ำนางแล้ว ลี่ฉีฉีคือมือกระบี่อันดับหนึ่ง อายุท่านเพียง 17 ปี แต่กลับมีระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่ 9 อีกทั้งท่านยังฝึกวิชาระดับมหันต์ขั้นต่ำ อย่างกระบี่ไร้เงา จนมีความสำเร็จในขั้นตอนแก่นแท้ นับว่าพี่ฉีฉีเป็นสตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในสาวกสายนอกแล้วล่ะค่ะ ตัวหลิงเทียนที่ทึ่งกับเสียงเชียร์และเสียงปรบมือ ถึงกับยืนสับสน นี่เหรอสามอันดับแรกของสาวกสายนอก พี่สาวฉีฉี หรือว่านางจะเป็นลี่ฉีฉี หลิงเทียนจำได้ว่าในขณะที่อยู่ในร้านขายโอสถ เขาได้ยินพวกลี่หยวนและลี่เซียวคุยกันถึงเรื่องความแข็งแกร่งของนาง จากที่มันเห็น นางก็นับว่าสมคำล่ำลือ ในแง่ของความสวยงาม นางก็นับว่าด้อยกว่าเคอเอ๋อเพียงเล็กน้อย พี่ฉีฉี เช็ดเหงื่อของท่านก่อนค่ะ เด็กสาวยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน ในขณะที่ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ลี่ฉีฉี ในขณะที่ลี่ฉีฉีเช็ดหน้านั้น นางก็เหลือบไปเห็นบุรุษผู้หนึ่งที่มีทีท่าแตกต่างจากบุรุษทั้งหมด บุรุษทุกคนล้วนแล้วแต่ปรบมือ ไม่ก็ส่งเสียงเชียร์พยายามเรียกร้องความสนใจจากนาง ทว่าคนคนนั้นกลับต่างออกไป ทุกคนในที่นี้หลงใหลในวิชากระบี่ของนาง แต่บุรุษผู้นั้นกลับทำสีหน้าราวกับวิชากระบี่ของนางไม่ได้เลิศเลออะไรมากมายนัก ในหัวใจของนางรู้สึกแย่เพราะไม่เคยมีใครกล้าดูแคลนนางมาก่อน ท่านคิดว่ากระบี่ของข้าไม่คู่ควรให้ท่านชื่นชมเช่นนั้นหรือ จึงได้ทำสีหน้าเช่นนั้น ลี่ฉีฉีกล่าวเสียงดังขึ้นในขณะที่นางหันไปสบตากับหลิงเทียน ทุกๆคนในที่นี้ต่างหันไปมองตามทิศทางที่นางจ้องไปอย่างพร้อมเพรียง และพวกมันกลับพบชายหนุ่มคนหนึ่ง หืม นั่นต้วนหลิงเทียนไม่ใช่หรือ มันเป็นเขา วันนั้นข้าเองก็อยู่ในเหตุการณ์ ดูเหมือนเขาจะมีอายุแค่16 ปี เอ๊ะ ปกติข้าได้ยินมาว่า เขามักจะมีสาวน้อยที่คอยเดินตามราวกับตัวติดกัน อีกทั้งข้ายังเคยได้ยินมาว่า สาวผู้นั้นงดงามยิ่งกว่าลี่ฉีฉีอีกไม่ใช่หรือ เหตุใดวันนี้จึงไม่เห็นเล่า เมื่อได้ยินเสียงสนทนารอบๆอื้ออึง ลี่ฉีฉีก็ถึงกับประหลาดใจ นางพอทราบข่าวมาบ้าง เมื่อไม่กี่วันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น วิชากระบี่ของท่านก็ไม่เลวนัก หากลดความแหลมลงมาสักหน่อย ผลลัพธ์ที่ได้มันจะดีขึ้น ตัวหลิงเทียนที่กำลังเป็นจุดสนใจกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงไม่แยแส ลดความแหลมคมหรือ หลังจากนั้นทุกคนก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ตัวหลิงเทียนผู้นี้มันคงไม่คิดว่าตัวเองมีความสำเร็จในวิชาหมัดพยัคฆ์คำรนนิดหน่อย จะสามารถแนะนำวิชากระบี่ให้มือกระบี่อันดับหนึ่งอย่างลี่ฉีฉีได้หรอกนะ เป็นแค่คนบ้านนอกกลับกล้ากล่าววาจาไร้สาระ แม้ระดับความสำเร็จของวิชากระบี่ไร้เงากับพยัคฆ์หมัดคำรนของมัน จะเรียกได้ว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน แต่พี่ลี่ฉีฉีมีระดับการบ่มเพาะมากกว่ามันถึงหนึ่งขั้น อีกทั้งด้วยกระบี่ยาว3 ฟุตในมือนาง หากต้องการชีวิตมันก็ง่ายเพียงแค่ขยับมือ ข้าไม่เชื่อหรอกว่ามันจะทำอะไรพี่ลี่ฉีฉีได้ ฝูงชนเริ่มกล่าวต่อต้านหลิงเทียนและเข้าข้างลี่ฉีฉี ข้าได้ยินมาว่าหมัดพยัคฆ์คำรนของท่านน่าตื่นตาตื่นใจมาก หรือว่าท่านยังเจนจัดในวิชากระบี่ด้วย ลี่ฉีฉีมองไปที่หลิงเทียนด้วยสายตาล้ำลึก หลิงเทียนไม่คิดว่าคำแนะนำดีๆของเขาจะได้รับการต่อต้านจากฝูงชน เขาได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ บางครั้งคำพูดที่ถูกต้องแต่ผิดเวลามันก็ไม่ได้ให้ผลดีเสมอไป กระบี่ หลิงเทียนไม่สนใจ มันเดินไปด้านหน้าก่อนจะยื่นมือออกมาพร้อมเอ่ยเสียงออกมาเพียงหนึ่งคำ ลี่ฉีฉีพลันตอบสนองไปตามสัญชาตญาณ รู้ตัวอีกทีนางก็โยนกระบี่ในมือให้หลิงเทียนไปเสียแล้ว นางสับสนเล็กน้อย ได้แต่จ้องมองว่าหลิงเทียนกำลังจะทำอะไรกันแน่ เขาโอหังเกินไป คนส่วนใหญ่แสดงทีท่าสมเพชออกมา หลิงเทียนขี้เกียจต่อปากต่อคำ เลยแสดงให้ดูเสียเลย พริบตาต่อมาหลิงเทียนก็ถือกระบี่ไปยืนสงบอยู่ใต้ต้นไม้ต้นเดียวกับลี่ฉีฉี สายลมโชยพัดดังหวีดหวิว ใบไม้บิดปลิวพลิ้วไหวร่วงหล่น หนึ่งกระบี่วูบไหวในมือคน น่าฉงนสิ้นไร้คำใดๆ ฟึบ ภายใต้สายตาของทุกคน หลิงเทียนเริ่มเคลื่อนไหว ทุกคนในที่แห่งนั้นได้แต่เบิกตากว้าง เมื่อเห็นกระบวนท่าของหลิงเทียน ยิ่งลี่ฉีฉี นางได้แต่เหม่อมองราวกับวิญญาณหลุดลอยออกจากร่าง มันเป็นเพียงประกายแสงที่แวบเข้ามาในสายตาพวกมัน ไม่มีใครรู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าหลิงเทียนใช้กระบี่จู่โจมออกไปตอนไหน รู้ตัวอีกทีทุกอย่างก็พลันจบสิ้นแล้ว มันใช้กระบี่จู่โจมออกไปแล้วเช่นนั้นหรือ ทุกคนต่างมีคำถามเดียวกันในใจ ดูตรงนั้นเร็ว มีใครคนหนึ่งที่เหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง รีบตะโกนออกมาอย่างร้อนรนด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนก เมื่อคนทั้งหมดหันไปดูตามทิศทางที่มันชี้ ก็พบใบไม้นับสิบสิบใบร่วงหล่นอยู่บนพื้น อีกทั้งทุกๆใบล้วนแล้วแต่ถูกผ่ากลางเป็นสองส่วนอย่างไร้ที่ติ ราวกับธรรมชาติสร้างพวกมันให้มาเป็นสองส่วนเช่นนี้อยู่แล้ว ฟืด ทุกคนที่เห็นภาพดังกล่าวอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจด้วยความหนาวเหน็บ ทันทีที่หลิงเทียนนำกระบี่มาคืน ลี่ฉีฉีก็พลันได้สติขึ้นมา เมื่อนางมองไปยังแผ่นหลังของหลิงเทียน นางได้สัมผัสกับคำว่าพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกในชีวิต ต่อหน้ากระบี่ของเขา คำว่าเยินยอว่ากระบี่มือหนึ่งของนางนั้น น่าขำจนนางรู้สึกปวดใจ เกียรติยศผู้แข็งแกร่งสามอันดับแรกของสาวกสายนอก ราวกับเป็นชื่อที่คอยล้อเลียนตอกย้ำนางเมื่อนำไปเอ่ยต่อหน้าเขา นับตั้งแต่วันแรกที่นางฝึกฝนกระบี่ หากเทียบกับคนทั่วไปแล้ว นางนับว่ามีพรสวรรค์เหนือล้ำกว่ามาก แต่นางก็รู้อยู่แก่ใจว่าตอนนี้หากให้นางและหลิงเทียนจับกระบี่ขึ้นมาต่อสู้กัน ต่อให้นางมีระดับการบ่มเพาะมากกว่าเขาหนึ่งขั้น แต่ชีวิตของนางก็ขึ้นอยู่กับความเมตตาของเขาเท่านั้น ต้วนหลิงเทียน ข้าจะจดจำท่านไว้ ลี่ฉีฉีกล่าวขึ้นมาอย่างมั่นใจ ต้วนหลิงเทียนฉุกคิดในเรื่องที่บังเอิญเห็นเมื่อครู่อย่างไม่ได้ตั้งใจ เขาพยายามเทียบวิชากระบี่ไร้เงาที่มีระดับห้วงมหันต์ขั้นต่ำกับความทรงจำในวิชากระบี่ของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด และหลิงเทียนก็ได้ข้อสรุปว่าวิชาวาดกระบี่ของเขานั้นเทียบเท่าวิชาห้วงมหันต์ขั้นกลางที่มีความสำเร็จในขั้นตอนแก่นแท้ หรืออาจจะเทียบได้กับวิชากระบี่ห้วงมหันต์ขั้นสูงที่มีความสำเร็จในขั้นตอนผู้เชี่ยวชาญ แต่ถ้าเขาใช้ออกอย่างฉับพลัน มันคงไม่มีใครสามารถวัดระดับวิชากระบี่ของเขาได้ ต้วนหลิงเทียนหยุดอย่างกระทันหัน ก่อนที่จะมองไปยังตรงหน้าของเขาที่เป็นทางเดินกลับที่พัก พวกมันเหมือนจะเฝ้ารอเขาอยู่นานแล้ว เป็นลี่หยวนและลี่เซียว ต้วนหลิงเทียนพยายามเดินหลีกเลี่ยงออกด้านข้างโดยไม่สนใจพวกมัน แต่ทว่าพวกมันกลับจงใจเดินมาบังเส้นทางของต้วนหลิงเทียนอีกครั้ง มีเรื่องสำคัญอะไร หลิงเทียนกล่าวถามออกมาพร้อมกับส่งสายตาเย็นชาออกไป ถึงแม้เขาไม่อยากสร้างปัญหา แต่ทว่าก็หากลัวที่จะเกิดปัญหาไม่ ต้วนหลิงเทียน ส่งมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเจ้ามาซะ ลี่เซียวกล่าวออกมาพร้อมโทสะ เมื่อลี่หยวนที่เป็นสามผู้แข็งแกร่งของสาวกสายนอกอยู่ด้วย ทำให้มันมีความมั่นใจเป็นอย่างมาก เพียงแต่ว่าหากมันรู้ถึงฝีมือวิชากระบี่ของหลิงเทียนที่สั่นสะท้านสะกดใจผู้คนทั้งลานฝึกซ้อมเมื่อครู่ อีกทั้งลี่ฉีฉียังยอมรับความพ่ายแพ้สุดหัวใจ รับรองว่าลี่เซียวคงไม่กล้าเสนอหน้ามาทำก่างเช่นนี้ได้แน่นอน เรื่องราวในโลกล้วนแล้วแต่ไม่เป็นไปตามใจคน เจ้าต้องการเงินทั้งหมดที่ข้ามีหรือ หลิงเทียนหัวเราะก่อนที่จะตบไปยังบริเวณหน้าอกที่พองของเขา เงินข้านั้นมีมากมายนัก แต่ทว่าเหตุใดข้าจึงต้องมอบให้พวกเจ้ากันล่ะ เหตุใดเหรอ ลี่เซียวหัวเราะเยาะก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า หากเจ้าไม่อยากทุกข์ทรมาน ก็รีบมอบเงินและทรัพย์สมบัติของเจ้าออกมาแต่โดยดี อ้อ อีกทั้งเด็กสาวที่งดงามนามเคอเอ๋อนั่น ก็รีบส่งมอบมาให้พี่ลี่หยวนของข้าได้เชยชมด้วย ไม่เช่นนั้นเจ้าจะต้องเสียใจ หุบปาก คิ้วของหลิงเทียนขมวดลงเล็กน้อย ตอนนี้มันดูคมกริบราวกับดาบ ประกายตาของหลิงเทียนวูบไหวขึ้นมาด้วยความอำมหิต ท่าทางของเขายังไม่เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้แรงกดดันและกลิ่นอายแห่งความตายเริ่มแผ่ออกมาอย่างมหาศาล เคอเอ๋อเปรียบเสมือนเกล็ดย้อนของมังกร ผู้ใดกล้าแตะต้อง ต้องรับโทสะทั้งหมดของเขา ตอนนี้ลี่เซียวเริ่มหวาดกลัวจนสีหน้าซีดและสั่นเทิ้มไปทั้งร่างกาย จิตสังหารราวกับเทพแห่งการต่อสู้อสูราเริ่มล้นทะลักออกมากดดันจิตใจของมันอย่างถึงที่สุด เฮ้อ ต้วนหลิงเทียนรีบเดินจากไปพร้อมสะกดจิตสังหารอย่างรวดเร็ว หากเป็นที่อื่น ป่านนี้ลี่เซียวคงไม่เหลือลมหายใจแล้ว แต่ที่นี่คือตระกูลลี่แห่งเมืองออโรราและยังเป็นถึงตระกูลหลัก หากเขาฆ่าลี่เซียวไป คนในตระกูลลี่ต้องมาเอาเรื่องกับเขาอย่างแน่นอน พอลี่เซียวเป็นถึงบุตรของสาวกหลักของตระกูลลี่ เขาไม่สามารถวู่วามได้ พี่ลี่หยวน เหตุใดท่านจึงไม่หยุดเขา ลี่เซียวที่เริ่มหายจากอาการหวาดกลัวหันไปถามลี่หยวนด้วยความหงุดหงิด ดูเหมือนเราจะประเมินหลิงเทียนผู้นี้ต่ำไปแล้ว มันหาได้ธรรมดาอย่างที่คิดไม่ ตอนนี้ท่าทางของลี่หยวนนั้นดูหวาดกลัวเป็นอย่างมาก แม้ว่าจิตสังหารของหลิงเทียนเมื่อสักครู่จะมีเป้าหมายไปที่ลี่เซียว แต่ทว่าลี่หยวนเองกลับสัมผัสได้ถึงเศษเสี้ยวของมัน และพบว่ามันน่าสะพรึงกลัวมากแค่ไหน หมายความว่าท่านจะปล่อยมันไปเช่นนี้หรือ ลี่เซียวยังไม่ค่อยอยากจะยอมรับสักเท่าไหร่ พวกเราสามารถจัดการเขาได้อีกครั้ง เมื่อวิชาระฆังทองคลุมกายของข้ามีความสำเร็จในขั้นตอนเริ่มต้น บอกตามตรง ตอนนี้แม้แต่ข้าก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ อะไรนะ ท่าทางของลี่เซียวเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ เขาไม่คิดว่าสาวกที่มีอันดับ1ใน3ผู้แข็งแกร่ง ที่ได้รับการสนับสนุนจากบิดาที่เป็นสาวกหลักอย่างดี เช่นลี่หยวน จะไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะเอาชนะหลิงเทียนได้ในตอนนี้ มันถึงกับต้องคิดดำเนินแผนการถึงสองครั้งสองครา หลังจากที่ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ลี่เซียวก็ถามว่า พี่ลี่หยวน เราให้พี่ชายของข้าลงมือดีหรือไม่ ลี่หยวนกระพริบตาก่อนที่จะเอ่ยออกมา เจ้าอย่าบอกข้านะ ว่าเจ้าอยากให้พี่ชายของเจ้าแย่งชิงส่วนแบ่งทั้งหมดไป จากที่ข้ารู้มา ถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นพี่น้องกัน แต่ความสัมพันธ์กลับไม่ค่อยสู้ดีนัก เขายังเรียกเจ้าว่าขยะทุกครั้งที่เจอด้วยซ้ำไม่ใช่หรือไร หากเขารู้เรื่องนี้และลงมือด้วยตัวเอง ข้าเกรงว่าจะไม่เหลือแม้แต่น้ำแกงสักถ้วยให้พวกเราได้ดื่มกิน ท่าทางของลี่เซียวพลันเปลี่ยนเป็นมืดมน เรื่องที่ลี่หยวนกล่าวนั้นถูกต้อง ไม่มีใครเข้าใจความหยิ่งยโสโอหังและบ้าอำนาจของพี่ชายเขาดีเท่าเขาอีกแล้ว เขาสิ้นคิดไปหน่อย เช่นนั้น ก็รอให้พี่ลี่หยวนฝึกวิชาระฆังทองคลุมกายจนมีความสำเร็จในขั้นตอนเริ่มต้นก่อน ค่อยลงมือแล้วกัน ช่วงนี้ก็ปล่อยให้หลิงเทียนมันสบายใจไปสัก2-3วัน ลี่เซียวตัดสินใจได้ในที่สุด จบตอนที่ 41 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตอนใหม่ๆนะครับ แจ้งข่าวนะครับ เรื่องสงครามจักรพรรดิทะยานสวรรค์ ผมจะลงทุกวันตอนเวลา 2 ทุ่มนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะครับ สงครามจักรพรรดิทะยาน